สุดยอดนะวะมาแล้วครับมาแล้วครับ ใช่ล่ะฮึบฮึบ โอ้
มึงอีกหลังนึง
จอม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 อุ้ย สองหลังพร้อมกันเลยนะ เอาละ สุดยอดครับ โอ้ยเอาเลยเอาเลยอุ้ย
เกือบเสีย
ยังวะเอ้ย เอาเลี้ยวเอาเลี้ยว ดุนยีได้นี่ โอ้ย โอ้ ป้ายังล่ะนี่ อุ้ยอุ้ย โอ้ยหลุดสับโอ้อุ้ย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 
มัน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 
มาแล้ว
เบ็ดขาดหลาย โอ้ย
สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนครับผม
พี่ผู้ใดเอา
มื้อนี้กะ
แต่พี่ผู้ใดเนี่ย
ออกไม้คือเก่าครับ กับทีมงาน กำลังเตรียมแล้ว ลงสนาม
เป็นนานใจไปพูดแล้วไปจ่าทุ่มต้นนี้เนาะ
อ่ะก็จะพูดกับไป
เอายังจอดว่าท่านใดอยู่เนี่ยดิ
ได้แล้วแต่ต้นคนต้องพามัน นี่แหละเด็ดมาแค่นี้แหละ นั่นเรามาบอกเราห้าม ผู้ใดขี่ใส่หน้าเรา
มาเว้ย โอ้คนมาหลายแห่งไว้วันนี้
หมอก็บอกจะเพียงเลยเขาบอก
ต้องผ่านตัวนี้ว่าแต่ว่าแต่ปุ่น
ครับ
ผมก็คือเจ้าแหละ
เออ หยาดหยาดอันนั้นก่อนเปิดตอนนี้ก็เปิดหัวก่อนนะครับ ก่อนอันนั้นเติมธรรมะก่อน ก่อนออกลุย เอาว่ะเอาก่อนว่ะ เออปึ๊บ เอ้ยทอดอย่าทอดอย่าทอดเด้อ อืม
เอาหัว
โอ้เท่หลายเหรอคนแพงเอาหน่อยมาดิ
เอาก่อนเลย
อ่าเออ จัง เออ เบิ่งครับเบิ่งอุปกรณ์ พร้อมมีหอนมอลู เบิ่งเงียเบิ่งเงียครับเงียจิ้งหรีด สุดยอด แจ๋วเลยบ่ดิ โอ้โอ้เสบียงพร้อมเลยว่ะ แน่นอน
อยากก็บ่ต้องย่านครับมาทาน
โอ้ย ขันทอดจะเสียขาดมาเลยกับคักอยู่ พูดโอ้
เกี่ยวให้หลายรอบพอ
ทีมงานเขาไปไว้เถอะว่าพูดจ้างโดโดไปล่ะ
พี่ผูกไว้หรือเปล่า
เออ
อย่า อย่าครับ
ไปจ้อง
ครับพี่น้อง ไปแล้วว่าดิ หามองละ หามองลงจอดก่อน ใส่ใส่ตัวสอบไปว่าหัน <laughs> วันนี้พบกับเสียนเอิญนะครับ เสียนเอิญ
สวัสดีพี่เก้าครับผมพี่น้อง
เออ
ผมมีอย่างไรครับ
ใส่บางไดสิลงจอดมาดิ
แค่หนึ่งนั่น
บ่มีหยังหลายอย่างนี้เด้เป็นแป้นนี่เด้ <laughs> กินจ่อ ปึ๊บ จะได้เสียนเสียนเอิดเสียนเอิดใส่ล่ะ
หาไม้อยู่ครับ
ยังมาทันได้หาไปอีกโอ้หาหมาอยู่อีก ขากตัวบาทดิ <laughs>
เกาะตาก็ได้เกาะโต้ก็ได้ครับ
มันบ่ตาย
แม่นเกาะจริงมัน
มันก็ตายกันแหละครับ <laughs> แต่มันมันสาเนี่ยจังหน่อยครับ
แต่มันอยู่ใต้น้อย ถ้าพูดเขาก็ใต้คือกัน
ครับผม มือนี้พบกับเซียนเอิญนะครับ กับเซียนจี เยียเยียจิลีด <laughs> ใส่นอบัดนี้เนาะ
เอิ้น
เรียบร้อยแล้วครับ
เอากระแทกก้างกันได้ตัว
เดี๋ยวมองลงจอดแล้ว
กระแทกก้างที่ยางผ่านมาน่ะ
มองลงจอดเรียบร้อยครับ <coughs> บัดนี้ก็ <coughs> พบกับ <coughs> พบกับเซียนจีครับผม เบิ่งครับเบิ่งวิธีเสียบเงียครับ เงียเอียงวะขี่จิหลีดเออ โอ้ยเบิ่งที่ล่ะ สุดยอดไปกลมาไหนนี่ครับพี่น้อง <laughs> เพื่อสิกลได้แต่ละโต้โอ้ บ่ธรรมดา
ฮะ
เบิ่งเบิ่งครับวิธีการใส่
ฮะ
เกียร์จิหลีดครับผม
ไหน
ใส่แบบ
มองใด
ให้มันเหลียนน้ำบึ้บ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 จักหน่อย
กระแทกมองใด มึงเป็นกระแทกไหน ฮะ เออเดี๋ยวกูออมไปหานั่น เดี๋ยวออมไปหา มึงใส่กระแทกทัดไปเลย
เรียบร้อยครับตอนนี้ก็ เสียบ เรื่อยๆครับ
ใส่เทสนะครับต้นย่ำ
ว่าใส่เรื่อยๆเดี๋ยวเราท้ายให้สุดเลยนะ เบิ้งให้จบเด้อครับเด้อ <laughs> โอ้บรรยากาศครับสุดยอด พระอาทิตย์กำลังตกดิน ปาบ เสียบเข้าไป เข้าแหวกมาให้เรียบร้อยแล้วครับตัวนี้ ครับเหมือนที่เสี้ยนเสี้ยนงี้เสด็จออกโล่งวะเหมือนนี้ <laughs> ครับผมเดี๋ยวเสียบเบียดก่อนเด้อสัน รอลุ้นตอนย่ามครับผม เรียบร้อยครับพี่น้องอุ้ย ตกหลุม เรียบร้อยนะครับพี่น้องโอ้ สุดยอด กะหอดสองหลังสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวใส่แล้วกะสิ ย่ำกลับ ย่ำเงียไปเรื่อยๆราคามันหล่อน ราคาติด ปาบ ใส่แต่เวียนเจ็ดหมื่นเนาะเฮ้ย
เรียบร้อย
เอาล้างล้างนั่นดิ
เอาไว้มันบ่มีครู
บ่บ่มีครูบ่ใส่เลยเลย
บ่
เรียบร้อยครับบัดนี้ก็ย้ำกลับ ใส่ โอ้ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง มาแล้ว แถบแรก ย้ำกลับ
เป็นไง
เซียนว่ามาแล้วว่าสัน โอ้ ป้ายังล่ะนี่ อุ้ยอุ้ย โอ้ยหลุดสับ โอ้
ว่าเด้
โอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยเลย งานนี้ โอ้
บ่ได้ใส่
โอ้ อุ้ย
บ่อยู่
อยู่บ่
บ่
โอ้ เบ็ดไผ่ เขาใส่ลงนะเขาบ่เห็น อืม บ่ได้ใส่ซ้ำ
เอาป่า
เอียงผูกก็ตาย
นี่
โอ้ บ่ตายเด้นั่นบ่ทันตายดอก
บ่ว่าถึงปลาผูกคอตาย
โอ้ มาอีกแล้วครับท่าน นั่นบ่ทันตายยังวะ
มันมัน
ดิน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  นั่น เอาใส่คู่ซะก่อน นั่น ดีๆเด้อ อืม ลูกมาเมียตาม
เปิด
ปาบ บ่ต้องมัดดอก จับเลย ขันทุ่งบ่เฮียมือเลย <laughs> มันหมานมันหมานครับ เอาเลยเอาเลยอุ้ย ยังวะเอ้ย เอาเลี้ยวเอาเลี้ยว รุ่นยีได้นี่
บ่ใหญ่
หืม
บ่ใหญ่
รุ่นยีวะ
บ่ ไปละ ไปทางไหนล่ะ
อุ้ยบ่เป็นรูดบ่
อยู่
จับตัวเลย <laughs> นั่นดินั่นดิเห็นละ คุณยีเติบอยู่
โอ้วะ
นั่นดิ ติดเลิกบ่น่ะ โอ้ย คักแห่งว่านี้กันได้โรดีมันก็โอเคอยู่ไผละว่าบ่งี้
หน่อยเดียว
เอาละ แต่ว่าปะคอ มันหมานมันหมานเมียมันเริ่มมาเลย
เนี่ยบ่เก่ง
อืม
หน่อยเดียวเลย ว่า
อืมเกือบ
นี่หอยเม็ดเน่าบ่หอย
มานละมานละ เรียกว่าป้าดินใช่ไหม สุดยอด ดูดูเหยื่อ สุดยอด มาแล้วครับมาแล้วครับ ใช่ล่ะฮึบฮึบ โอ้
มึงอีกหลังนึง
จอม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 อุ้ย สองหลังพร้อมกันเลยนะ
เออ
เอาละ สุดยอดครับ
อุ้ย
โอ้ยเกือบเสร็จ
อุ้ยตัวนี้ คือปลาคอใหญ่กัด
เหมือนบ่เป็นงูหยอดเหยื่อบ่
บ่ เบิ่งที่ละน่ะ
บ่ เมียละสันเอ้า แสดงว่ามี สวยสวยครับโอ้สองหลังพร้อมกันเลยดอกนี่
คือตัวใหญ่กัด
โอ้มาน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  มานมานครับมานมาน
เอาแต่ตัวใหญ่หามเอ้ยดินแดงแฮะ
มันก็ลักติดดีๆ มานมานครับ อืม ไปกินจิ้งหรีดพอเด้อปลาคอก็ได้ มันมานครับ <coughs> วันนี้พบกับเซียนจีครับวันนี้ มาแล้ว แบบนี้ตัวค่อยแวนเนาะ สุดยอดครับ แต่ครับเบิ่งหลังต่อไป <laughs> อยากพอรุ่นแขนนะ <laughs> อยากพอวะรุ่นแขน
ลงลึกๆ นี่ที่นี่เมื่อกี้
<laughs> ฮึบ เป็นไงเรียบร้อย โอ้
เด็กแหวะ
งี้งี้โอ้
เนี่ย
ดินแห้งเว้ย เด็กเด็กใช้เวียดนะ โอ้ โอ้ซ้ำนี่ก็ พอเอาอยู่หมานอยู่
ได้เยอะได้เยอะ
อืม มันหมานมันหมานครับ เว้ยคือสิแบนดีแท้ มาแล้ว อืม ได้ยินเสียงอีกนะ
ตามบ่
นำอีกซะเนาะ
ตามตามตามนี่ ใส่ไงเลย
อืม
ก็ได้ยินเสียงมีแต่เด็กแหวะ
<laughs> ตกจวบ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 เนาะ เรียบร้อยครับผม ผลงานรอบแรกเหยื่อจิ้งหรีด เสียดจี โอ้ พอได้อยู่ ประมาณโลหนึ่งอยู่ครับ แจ๋วแจ๋วครับ เดี๋ยวรอดูรอบสอง มันสิมีเมียมาป่าวะครับ เนาะโอ้ สุดยอดครับเบิ้งครับ
โอ้
สุดยอด โอ้ รอบแรกนี่นี่พูดรุ่นนั้น รุ่นแขนเลยเนี่ยนะ
อืม
โอ้
โอ้สูงควายไปเลยดอกควายใหญ่หลาย
สุดยอดสุดยอด โอ
ไม่ได้ใส่
้ จังแห้ง
ดิอยู่ตัวนี้
มันหมานมันหมานครับ
ตัวนี้น้อยแม่ โอ้ดิมันปลาโคใหญ่ ใส่ว่าท่านถึงหาวีอยู่เว้ย
<laughs>
ลงน้อยเลยหาวีมันไม่ได้ยอดไหลเลยนะ
แก่แก่ครับถ่ายย่ามรอบสองบัดนี้ เรียบร้อยครับอิทธิมือนี้ เศร้ามาก นอนจนเศร้า <laughs> สุดยอดสุดยอด ย่างหลายป้ามันตื่นตัวไงวะ <laughs>
เลยเลยนอนหมดแดดเลย
เว้ย โอ้ โอ้ กำลังขึ้นเลยดวงอาทิตย์สวยๆ เออ
ว่าบ่อนว่าบ่อนคักเลย
เย็น ชัดเจน ไอไอไอสายพีอีนี่ใครเยี่ยมกับว่าเอาเด้อ
แล้วแต่รอบหมานแล้วแต่รอบหมานบ่หมาน
โอ้ ใส่ใส่เบ็ดว่าได้โทษโทษเริ่มโทษซ้ายโทษนั่นโทษนี้เนาะเข้ามาได้
ใส่ใส่บ่ถึงหมอง
โอ้ เรียบร้อยครับ ปิดทิปปิดทิปโอ้ยรุ่นนี้
ในของมือเดียวกับเป็นน้ำท่วมเว้ย
เบิ่งกบเราตัว้
โอ
กบกินอีหลีเบิ่ง
ปลาคอใหญ่ อู้หีแห้ง เนาะเออจับโซ่เบิ้งจับโซ่เบิ้งกันละเออ
นะตามโบกับหมู่อยู่ตัวนึง
อือ สุดยอดนะวะ
นี่มันยังวะ
บ่นอนหลับไม่เชื่อดอกเพียงสี
ของแท้ของแท้
ประมาณแปดแปดขีดได้
จะได้ครับ เซียนเอื้อนจะได้แปดขีดนะ
ไปไปเบิ่งเพื่อ
ปิดทิปปิดทิปครับพอดี พอกันคลิปหนาครับผม
ใช่มันจะ
บ่เบิ่งกบ